สนับสนุนโดยซีมาครีม
ตายแล้วเมียว ของแพงขึ้นทุกวันทุกวันอะไรก็ขึ้นราคาไปหมดเลย แล้วที่สำคัญนี่นะเดือนนี้นะพี่ช็อตจริงๆเลยอะ ทั้งเดือนนี้พี่เหลือตังค์อยู่แค่1,000เดียวเองเนี่ย เอางี้ เมียว1,000เนี่ยใช้ให้ประหยัดประหยัดนะรู้ไหม
จ้ะพี่ฉันรู้แล้วว่าเนี่ยเป็นพันสุดท้ายของพี่ในเดือนนี้แล้วอ่ะแต่ฉันจะใช้ให้คุ้มนะจ๊ะ
ดีมากจ้ะไปซื้อข้าวสารซื้อไข่มาตุนเอาไว้ในบ้านก็ได้นะ
ได้จ้ะพี่งั้นพี่รอตรงนี้นะเดี๋ยวฉันไปตลาดแป๊บนึง
จ้ะจ้ะ
จ้ะ โอ๊ยตายแล้วพี่ตายแล้วพี่ คือฉันโดนล้วงกระเป๋าอ่ะพี่ โอ้โห
โดนล้วงกระเป๋า
ใช่อ่ะพี่
เฮ้ยทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้เนี่ยแล้วโดนล้วงที่ไหนเนี่ย
เอา ที่กระเป๋าเนี่ยแหละพี่
ไม่ใช่ที่บริเวณไหน
โอ๊ยที่ในตลาดอะพี่หน้าตลาดร้านส้มตำอะพี่หน้าร้านส้มตำเลย
ตายแล้วเนี่ยแล้วเดือนนี้จะเอาอะไรกินกันเนี่ย
พี่ไม่ต้องห่วงนะคือไอ้เมื่อกี้เนี่ยไอ้ช่วงที่คนชุลมุนกันเนี่ยนะคนมันเยอะมากเลยพี่ฉันเลยล้วงคืนมาได้5,000แน่
เฮ้ย
นี่ไงพี่
โอ้โห เฮ้ย กำไรตั้ง 4,000 เนี่ยเฮ้ยเอางี้อันนี้นี่เอาไป1,000
เอาไปทำไมอะพี่
ไปอีกรอบนึงไป
อุ้ยไม่เอาแล้วพี่เดี๋ยวคนจำหน้าได้
โอ้ยนี่นั่งเลยนั่งลงเลยเอาละนี่พี่เก็บ 4,000 เอาไว้ แล้วเดี๋ยวพี่ไปเอง ตรงไหนอะตรงไหน
หน้าร้านส้มตำเลยพี่
หน้าร้านส้มตำขุมทรัพย์เราแล้ว
เอามาเยอะๆนะพี่
สนับสนุนโดย กาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
นี่เป็นการเต้นของเขาการเต้นของเขา อันนี้เมื่อกี้ยืนหอบยืนหอบ ท่าทางนี้เลย เขาจะหมุนเขาจะต้องเดินต้องหมุน เขาจะเป็นอย่างนี้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย
ตาย
สีแล้วสีแล้ว
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเป็นศิลปะการไล่ลำเขาเดี๋ยวเขาจะขึ้นมานี่เดี๋ยวขึ้นมาละดูนิ้วกระดิกแล้วนิ้วกระดิกแล้วไม่
ยังไม่ตายเว้ย
ลีลาปากของเขา
โอ้เก่งเว้ย แค่คือว่าสีแล้ว
กลับไปท่าเดิมไง แล้วก็หมุนแล้วหมุน หมุนแล้วก็ไปซ้ายขวา
เฮ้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  ถ้าไม่ตายก็นึกท่าอยู่นะ
เดี๋ยวเขาขึ้นมาสังเกตที่ปลายนิ้วเดี๋ยวปลายนิ้วกระดิกนะคะกระดิกสิกระดิกกระดิก เฮ้ย จีจ้า
ตายแล้ว
นอนนานไปแล้ว
ใครนอนนาน
แก
ไม่ได้ตั้งใจจะนอนนานหัวฟาดพื้นค่ะ
เอาหัวลงทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้หน้ามืดเวียงเวียงเวียงฉันก็ไม่ค่อยได้เต้นเลยค่ะมันเพิ่งฝึกใหม่ๆค่ะคุณนายค่ะเป็นไงคะระบำหน้าท้อง
ไอ้ระบำหน้าท้องอ่ะฉันชอบนะ
ชอบเหรอถ้างั้นเดี๋ยวโปให้เอาเป็นระบำเมียงูอีกไหมจ๊ะ
โอ้ยแต่ฉันไม่ชอบแก
อีนี่ทำอย่างนี้ได้ยังไง
พูดจาไม่เพราะเลย
ไม่เพราะตรงไหนคะ
อีเออได้ไงพูด
เอาคนอินเดียเวลาเขาเรียกแทนตัวเองเขาเรียกอีนี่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 ฉันจะไปนู่นอีนี่ฉันจะมานี่
แล้วใครอีนี่อ่ะ
ก็นี่ไงอีนี่
เอ้า
แล้วอย่างฉันอ่ะ
อีนั่น
แล้วถ้าผู้ชายอ่ะแล้วถ้าผู้ชายเรียกไง
ผู้ชายก็ไอ้นั่นไง
ไอ้นั่น
ไอ้นั่นไอ้นี่อีนี่อีนั่น
ไอ้นี่อะไรนะ
ไอ้นั่น
แล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ไม่ไอ้นี่
อะไรอ่ะ
ไอ้แก่
ใช่ใช่ใช่นี่อีฉันนี่นะอีนี่นะอุตส่าห์ไปซ้อมเต้นระบำมาไปเรียกว่าไปสมสู่เอ้ยเรียกว่าอะไรนะไปศึกษาวัฒนธรรมทางอินเดียมา
นี่แล้วแกทำไมไปอินเดียทำไมเนี่ยฮะพวกฉันนี่เขาไปทางอาหรับอิมิเรตส์แล้วแกไปทางอินเดียทำไมเนี่ยฮะ
แหมอีกหน่อยเราต้องทำธุรกิจกับชาวอาหรับพอเสร็จแล้วเราก็ต้องขยายกิจการไปทางอินเดียอันนี้คิดการไกล
โอ้นี่มาจากอินเดียจริงเหรอ
เอามาจากอินเดียจ้ะ
แล้วมีชื่ออินเดียไหม
รูมีนะ
ฮะ
รูมีนะ
รูมีนะผู้หญิงจะเป็นว่ารูมีนะส่วนผู้ชายรูไม่มีนะ
รู้จักค่าเงินของอินเดียไหมอยู่อินเดีย
โอ้ยทำไมจะไม่รู้ก็ไปศึกษามาค่าเงินอินเดียนี่เขาเรียกว่าเป็นเงินรูปี
ถ้า1รูปีเท่ากับเท่าไหร่
1รูปีเท่ากับ12รูเดือน
แล้ว1รูเดือนน่ะ
1รูเดือนเท่ากับ30รูวัน
แล้ว1รูวัน
เท่ากับ4รูป้า
1รูป้า
เท่ากับ5รูปู
พอเธอเดี๋ยวถึงรูปู
ที่ศึกษามาเรียบร้อยสบายใจได้นะจ๊ะนายจ๊ะ
ดีมากๆ
นักแสดงไทย
ไปไหนกัน โอ้ย อีนี่นะไม่มีใครจะห้ามเลย
ยืนดูเป็นละครลิงเลย
ไม่มีแค่บอกว่าอย่าไปทักมันปล่อยมัน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห สรามสราม
อีนี่ไม่ได้อยู่สรามอีนี่อยู่คอนโด
เอาทักทายกันแบบอินเดีย
โอ้สรามสราม
สรามสราม
ราม
อารากตา
อารากติ
นี่อะไร
หมายถึงว่ารักเพื่อนเนี่ยรักแบบโทษทูลเหนือหัว
โอ้อารากติ
อารากตาอารากติรักเหนือหัว
อารากตา
อารากติ
เฮ้ยนี่อะไร
รักเพื่อนคนเดียวเป็นหนึ่งในดวงใจ
วายอารากตา
อารากติ
อุ้ยนี่อะไร
คือถ้าฉันอิ่มเพื่อนก็ต้องอิ่มด้วย
โอ้ อารากตา
อารากตุ
เฮ้ย นี่อะไร
อีนี่หมายความว่าถ้าเพื่อนไปเข้าห้องน้ำเพื่อนก็ต้องตามไปล้าง
ว้าย จะบ้าหรือเปล่าอีนี่สกปรกมีเรื่องมารายงาน
อ้าวเรื่องอะไรฮะ
สรามสรามเฮ้ยอีนี่อีเจอีเจนี่อีนี่อีเจ
เอ้ยพูดมาเพราะๆหน่อยสิ
เอ้า
จะเจ๊ก็เจ๊จะอีนี่ก็อีนี่สักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยอีเจนี่
เฮ้ย อย่าเอาไปรวมกันสิ
เจ๊ ตอนนี้เด็กเขาว่ารู้สึกว่าพวกนั้นเขาจะมากันแล้ว
พวกไหนวะ
พวกที่จะมาซื้อที่ดินกับทำบ่อน้ำมัน
เอาจะมากันแล้วเหรอ
มากับเรานี่ฉันเห็นมันจอดรถกันอยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวสิแล้วทำไมมันต้องพูดอินเดียด้วยอ่ะ
เออนั่นน่ะสิพูดทำไม
เราเป็นชาวอาหรับฉันเป็นอินเดียคนเดียว
อาหรับ อุ๊ยรู้ไหมอาหรับกลัวอะไร
อาหรับกลัวน้ำมันไม่มี
กลัวอะไร
อาหรับกลัวอะไร
เอาอาหรับเขาไม่เล่นเหรออาหรับกลัวหลานปลุกไม่ใช่เหรอ
อาหรับกลัวหลานปลุกตายมุกควายควายลืมได้ยังไง ลืมได้ไง
ตอนนี้พวกที่จะมาซื้อที่ดินของเราทำบ่อน้ำมันตอนนี้มาถึงแล้วตอนนี้ฉันเห็นมันจอดรถอยู่ตรงโน้น
ตรงไหน
อันนี้คือยืดมุก ลบไป ฉันเห็นพวกมันจอดรถอยู่ตรงนู้นคาดว่านี่จะมาซื้อที่ดินของเรามายศรถคันใหญ่มากเลย
คันใหญ่มากน่าจะเป็นรถลิมูซีน
ไม่ใช่ลิมูซีน
อะไรวะ
เป็นรถตักดิน อุ้ยตายแล้ว
มายัง
นี่เขาเดินมาก็ถึงตรงนี้แล้ว
เดี๋ยวนี่จะเดินสโลว์ให้เกะกะทำไมเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อ้าวไอ้ย้อยมึงเอาชุดใครมาใส่เนี่ย
หยุดปากนะครับคุณห้ามพูดจาดูหมิ่นคุณยิ่งยศนะครับไม่ฉะนั้นผมจะฟ้องศาลคุณในโทษฐานทำความผิดกฎหมายฉบับที่7หน้าที่7บรรทัดที่7วรรคที่7มีขี้แมงสาบ7จุดกันครับ ตามมาตรา717
72
14
73
21
74
28
79
อย่าข้ามสิครับ
เอา
ผมเรียนตอนผมเรียนมานั้นมันเรียงมากับตันกลับ
โอ้
เฮ้ยทำไมมุกนี้ต้องเล่นแม่เจ็ดตลอดเลยวะ
อ๋อมุกนี้ต้องเล่นแม่เจ็ดไม่ว่าจะเป็นชูศรีเชิญยิ้มแล้วก็ไปสุเทพศรีใสเล่นแม่เจ็ดกันทุกคนถ้าเล่นแม่อื่นแล้วงงใช่ไหมพ่อเล่นแม่อื่นงงใช่ไหม
แม่ไหนวัวก็เล่นทั้งนั้นแหละ
ก่อนบ่ายคลายเครียด สนับสนุนโดย สบู่เบเน็ต C&E
เอาละครับผมขอแนะนำตัวในนามผมเจ้าของบริษัทครับนะฮะเมื่อก่อนผมอาจจะแต่งตัวเพราะว่าผมน่ะปลอมตัวมา ตรวจสอบพื้นที่แถวนี้เพื่อไม่ให้คนเขาสงสัยนะครับผมก็เลยทำเป็นคนเล่ร่อนเก็บขยะอะไรอยู่แถวนี้แหละครับ
มันยังไงกันเนี่ยหยอย
นี่คือคุณหยอย หรือคุณยิ่งยศใหญ่ยิ่ง ถึงเนื้อตัวเขาจะสกปรกมอมแมมแต่งตัวแล้วดูไม่มีสง่าราศี ขี้เล็บขี้ฟันกลิ่นเหม็นเน่าไปหมด หัวผมเผ้านี่ก็เป็นรังแค
ครับ
แต่เขาก็ยังเป็นเจ้าของบริษัทของผม
เอาละครับผมว่าพอแต่ครับก่อนที่พวกเขาเนี่ยจะอายกว่านี้ <laughs> เอาละครับ ก่อนที่ผมจะเป็นรังแคฮะ จริงๆแล้วผมเป็นเจ้าของบริษัทที่พนักงานของผมทำงานอยู่นะครับที่ผมปลอมตัวมาเป็นคนเล่ร่อนมาอยู่แถวนี้ก็เพราะว่านะผมจะมาดูด้วยตัวเองแต่ที่ผมปลอมตัวเพื่อจะไม่ให้ชาวบ้านเขาสงสัยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวที่คุณพูดเมื่อกี้ คุณปลอมตัวมาคลุกคลีกับพวกชาวบ้าน
ถูกต้องครับ
เป็นเวลา10 ปีเต็มๆ
10 ปีเต็มๆครับ
ปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ใช่
อุ้ยแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นคนสะอาดเหรอคะ
ไม่หรอกครับเมื่อก่อนผมก็สกปรกอย่างนี้แหละครับ อันนี้ผมซ้อมไว้
นี่ปลอมตัวเพื่อมาคลุกคลีกับชาวบ้าน
ใช่ครับผม
มาดูที่ดินแถวนี้
ถูกต้องครับ
โอ้โหคุณทำได้ยังไงเนี่ย
นะฮะเพราะผมต้องการจะมาสำรวจด้วยตัวผมเองครับนะฮะ
ชื่อยอดยิ่งใช่ไหม
ยิ่งยศ
ยิ่งยศ ยิ่งยศอย่างน้อย นายยิ่งยศเราจะได้ตกลงธุรกิจกันได้ง่ายๆไงที่ดินแถวนี้ก็ฉันก็ซื้อไว้หมดแล้วถ้าแกจะขุดอะไรแกก็ต้องคุยกับฉันก่อนนะ
โอเคเรื่องธุรกิจนะครับเราอาจจะยังไม่ต้องคุยกันนะครับแต่ผมก็แสดงความยินดีสำหรับพวกคุณนะครับที่อุตส่าห์ยกที่ดินของคุณที่เคยเป็นที่อยู่เป็นบ้านของคุณน่ะ
40,000 ไร่
ถูกต้องครับให้กับชาวบ้านนะครับในที่แรกนะครับผมก็เป็นห่วงชาวบ้านกลัวชาวบ้านจะลำบากแต่ในเมื่อเขาได้ที่ดินจากของคุณ 40,000 ไร่แล้วก็ไปอยู่กันเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งนะครับผมก็ยินดีด้วยก็จะได้หมดห่วงนะครับ
โอ้ดีมากเลยครับถ้าอย่างนั้นแล้วผมขอรบกวนถามแทนเจ้านายเลยนะครับท่านรู้เรื่องน้ำมันมากน้อยขนาดไหนครับ
โอ้โหผมทำธุรกิจนี้มานานครับเรื่องน้ำมันนี่ผมต้องคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาละครับ
รู้เรื่องน้ำมันหมด
อย่างนี้ต้องถามเลขาผมดีกว่าครับ
ครับถ้าเป็นเรื่องน้ำมันท่านถามผมได้เลยนะครับ
นี่ลองแหกปากดูดิข้างในมีเป็ดหรือไก่อยู่
ไม่มีครับมันเป็นสำเนียงของผมครับ
ถ้ารู้เรื่องน้ำมันขนาดนี้ผมขอถามนิดนึงก็แล้วกันอย่างน้ำมันดิบนี่จะเป็นยังไงครับ
น้ำมันดิบคือน้ำมันที่ยังไม่สุกกัดกันครับ ตรงนี้ชี้ชัดได้ครับ
แล้วทำยังไงถึงจะให้เป็นน้ำมันสุกล่ะครับ
ให้พ้นพฤหัสไปก็สุกแล้วครับท่านครับ
โอ้ไม่ใช่ผมหมายถึงว่าน้ำมันดิบตอนนี้น้ำมันดิบกับน้ำมันที่กลั่นออกมาแล้วราคามันแตกต่างกันไหมครับ
ตอนนี้น้ำมันดิบกับน้ำมันที่กลั่นมาแล้วราคาแตกต่างกันครับอย่างยกตัวอย่างเช่นน้ำมันดีเซลครับตอนนี้มีมูลค่า3 ล้าน ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรลนะครับท่านครับ
โอ้ยอย่าให้ถึงขนาดนั้นเลยครับพวกผมชั้นต่ำเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกครับบาเรลบาเลตอะไรนะฮะ
บอก
เอาเป็นแค่ตอนนี้ลิตรละเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ราคาจำหน้าปั๊มนะครับน้ำมันดีเซลลิตรละ32 บาท 48 สตางค์ครับท่านครับ
แล้วถ้าเป็นน้ำมันเบนซินล่ะครับ
น้ำมันเบนซินตอนนี้อยู่ที่45 บาท 75 สตางค์ครับ
น้ำมันจิ้งเหลนน่ะลิตรละเท่าไหร่ครับ
อ๋อน้ำมันจิ้งเหลนไม่ได้ขายเป็นลิตรเราขายเป็นหลอดครับท่านครับ
ซื้อได้ที่ไหนครับ
ซื้อที่สนามหลวงมีขายเกลื่อนเลยครับท่านครับ
ซื้อสองหลอดนะครับ
เนี่ย จะซื้อมาทำอะไรน้ำมันจิ้งเหลนแกซื้อมาทำอะไร
หน้าเป็นสิวจะมาทาสิวให้หาย
ใครเป็นคนบอกแกเนี่ยครับว่ามันสำหรับทาหน้าเนี่ย
นี่
ลูกชายคนเล็ก
ไปทาหน้าระวังแก้มมันจะใหญ่ขึ้นนะป๋า น้ำมันจิ้งเหลนมันไม่ใช่ทาหน้าเดี๋ยวมันแก้มใหญ่
ช่วงนี้หน้าบานเชีย
ทาแล้วใหญ่เหรอ
ใช่อะสิ
เพราะฉะนั้นผมสามารถสรุปได้เลยว่าที่ดินที่มีน้ำมันเนี่ยนะครับน้ำมันจะเพิ่มขึ้นทุกวันราคาเพิ่มขึ้นครับ
โอ้ยเราจะรวยกันแล้วเห็นไหมเจ๊เราจะรวยกันแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อไหร่เนี่ย
นะฮะ
นั่นน่ะสิจะขุดเมื่อไหร่อะคะเนี่ย
อ๋อถ้าจะขุดก็ เราต้องรีบนะครับผมว่าจะเริ่มขุดตั้งแต่วันนี้เลยครับ เราจะขุดตั้งแต่ท้ายชุมชนจนไปถึงเขตบ้านของเฮียนะฮะที่ยกให้ชาวบ้านไปแต่ตรงนั้นไม่เกี่ยวนะครับเราจะขุดไปแค่ถึงตรงนั้นนะครับ
เป็นไงบอกแล้วไม่เชื่อ
บอกแล้วไม่เชื่อเตียชอบเถียงอยู่นั่นแหละ ขุดไปเถอะยังไงใต้บ้านเราก็มีน้ำมันเห็นป่ะ
นี่เต็มเลย
อยู่ที่นี่เต็มเลยเตียก็
ครับเราจะขุดทางด่วนนี่ก็จะลงมาตรงบ้านหน้าบ้านเฮียเลยเหรอครับ
ครับ
ทางด่วน
ทางด่วนก็จะสร้างไปจนถึงหน้าบ้านเฮียเลยครับ
นี่ไม่ใช่บริษัทน้ำมัน
เอาบริษัทน้ำมันอะไรของคุณนี่คุณเข้าใจผิดกันมาใหญ่แล้วนะครับผมไม่ใช่ไปเกี่ยวกับบริษัทที่จะมาขุดเจาะน้ำมันผมน่ะเป็นบริษัทที่สร้างทางด่วนครับรู้จักชอการช่างไหม
อ๋อของคุณเหรอครับ
ไม่ใช่ของผมผมจะถามว่ารู้จักเขาไหม
รู้สิครับเขารับเหมาก่อสร้าง
ก็นั่นแหละผมจะติดต่อเขาเพราะว่าอุปกรณ์ของผมไม่พอจะไปขอยืมจากเขามานะครับ
แล้วของคุณบริษัทอะไรครับ
อ๋อยอการยนต์ครับ เพราะผมชื่อย้อยครับ
ตกลงแล้วที่มาเนี่ยดูพื้นที่เนี่ย
ใช่ครับ
จะมาทำทางด่วน
ใช่ครับทำทางด่วน
ไม่ได้มาขุดน้ำมัน
เอาไปเกี่ยวกับน้ำมันแล้วครับและต่อไปอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับเราก็จะทำพัฒนาเป็นเมืองใหม่ครับ
เอาแล้วที่เก่าของเฮียเขาเนี่ย40,000 ไร่ละครับ
ครับตรงนั้นนะครับผมก็กล้าเสริมกับท่านประธานได้เลยนะครับว่าพื้นที่ของเฮียที่ได้ยกให้กับชาวบ้านไปแล้ว40,000 กว่าไร่ตรงนั้นนะครับต่อไปมูลค่าจะมหาศาลครับคาดว่าจะตารางนิ้วละ 300,000 บาทเลยทีเดียวครับ
ตารางนิ้วนะไม่ตารางเมตรนะ
ครับและที่สำคัญนะครับจะมีนักลงทุนชาวต่างชาติเนี่ยมาสร้างโรงแรมไก่ย่างครับ
โรงแรมอะไรฮะ
โรงแรม5 ดาวครับท่านครับ แล้วก็จะพัฒนาทำรถไฟฟ้าใต้ดินแต่ว่าตอนนี้เรายังติดปัญหายังทำไม่ได้ครับท่านครับ
ติดปัญหาอะไรเหรอ
ยังเคลียร์กับไส้เดือนไม่ลงตัวครับท่านครับ
มีปัญหาเรื่องไส้เดือน
เมื่อกี้ท่านบอกว่าที่ดินเก่าของเฮียเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตารางนิ้วละ300,000
ใช่ครับ
และตรงนี้ล่ะ
โอ้แล้วที่นี่เท่าไหร่อะ
ไอ้ที่ตรงนี้ล่ะ
และที่ตรงนี้แหละครับที่ชาวบ้านเก่าเนี่ย
อ๋อ ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะครับถึงแม้เราจะสร้างทางด่วนนะครับแต่เฮียก็จะได้ค่าเวรคืนที่ดินของเฮียเท่าไหร่ฮะ40 ไร่
40 ไร่
40 ไร่นะครับเราก็จะให้เฮียไร่ละ สี่
4 ล้าน
4 ล้านเหรอคะ
ไม่ใช่ฮะไร่ละ40ครับ ไร่ละ
40 ล้าน
40ไม่ใช่40 ล้าน40 บาทครับ
นะ
40 บาทเฮียมี40 ไร่ก็รวมกันแล้วเฮียก็เอางี้แล้วกันครับถือว่าเป็นครอบครัวใหญ่เราให้เฮียไปเลยนะครับ 1,600 ครับโอ้โห
1,600 ล้าน
1,600ไม่ใช่ 1,600 ล้าน 1,600 บาทครับ
ฮะ
แล้วก็รัฐบาลเขาเราจะแบ่งจ่ายเป็น3 งวดงวดละ500ครับ
แบ่ง3 งวดงวดละ500 500 3 งวดก็1,500และอีก100นะ
อ๋อหักภาษีครับ อีก100หักภาษี
เป็นไงไอ้ชิค มึงไม่ใช่ชิคธรรมดาเว้ยไอ้ชิคหาย ที่ว่า20 บาทนี่มาแลกแจกเงิน 1,600 บาท
เฮียครับเฮียครับพูดได้ถูกนะครับไม่ใช่ 1,600 ครับ 1,500 ฮะหักภาษีอีก100ครับ
โอ้ พูดได้ช้ำใจด้วย
นะ
ไอ้ตี
บอกว่าไม่ได้ยินชาวบ้านเขา
บอกแล้ว
ไง
ก็มึงใครจะไปรู้ว่าเตีย
ตายไอ้ตีมึงตาย
ตามไปกระทืบไปเลย ที่อยู่แล้วบ้าเปล่า
เห็นไหมครับนี่ผมถึงจะเตือนพวกคุณเอาไว้นะครับคนเรานะฮะอย่าโลภมากถ้าโลภมากส่วนมากจะลาบก้อยครับ
ลาบหายครับ จะไปลาบก้อยทำไมล่ะครับ
แต่ตอนนี้ผมเริ่มหิวผมมาหาลาบก้อยมากินก่อนดีไหมครับ เอาละครับตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยต้องรีบทำงานนะเพราะว่าเวลาเราก็ล่วงเลยมานานแล้วถ้าเกิดเราสร้างไม่เสร็จเนี่ยเราจะโดนฟ้องภายหลังเข้าใจไหม
ครับ
เอาอย่างนั้นเริ่มทำงานเลย
ท่านจะขุดวันนี้เลยหรือเปล่าครับ
เอาก็ขุดวันนี้เลยสิครับ
ถ้าขุดวันนี้ผมเกรงว่าคนงานของบริษัทเราจะไม่เพียงพอครับ
เอ้าทำไมคนงานเราไม่มีเหรอ
ก็ทั้งบริษัทมีกันอยู่3 คนเนี่ยแหละครับ
เอาเหลือแค่นี้อ่ะ
ครับ
เอาแล้วคุณจะช้าทำไมล่ะ
เอาจะเปิดรับสมัครพนักงานเพิ่มเหรอครับ
ไปสมัครมันจะทันที่ไหนล่ะมึงไปเอาชุดแบบนี้มาให้กูเดี๋ยวกูช่วยขุด ไปชุดมาไปรีบทำงานแล้วเข้า
หาชุดกลับมานะครับ
ไป
เริ่มจากตรงไหนก่อนครับ
เราก็เริ่มจากตรงนู้นก่อนเลยนะคุณจากท้ายซอยมาเลย ท้ายซอยแล้วก็ไล่ ไปนี่เลยนะได้ไหมเอาแล้วตรงนี้เนี่ยเอายังไงล่ะเจ้าของร้านไปไหนเดี๋ยวเราจ่ายค่าเวรคืนเข้าไป